เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง flixkle แล้วนี่เราอยู่กันในเกม Speed Drifters อีกแล้วครับผมซึ่งวันนี้มีกิจกรรมใหม่ครับกิจกรรม ห้า ปีครับ Speed Drifters ครับแจกทั้งรถถาวรสัตว์เลี้ยงถาวรแล้วก็ชุดด้วยนะนี่ครับมันก็จะอยู่ตรงทางด้านขวาบนเนี่ยเห็นไหมปีที่ห้านะครับเรากดคลิกเข้าไปเลยครับปั๊บก็จะมีโชว์กิจกรรมนะแล้วก็จะสามารถเอาเหรียญเนี่ยมาแลกได้นะครับผมซึ่งเรากดไปที่ด้านด้านซ้ายบนนะนี่ปุ๊บมันก็จะสร้างห้องเล่นนะครับของรางวัลก็จะเป็นคูปองเป็น T-Point นะครับแล้วก็นี่มี staff แจกด้วยนะกิจกรรมนี้ก็จะเป็นจำกัดระยะเวลานะครับผมต้องมาทำกันด้วยนะเนี่ยก็จะเปิดวันที่สิบสามถึงวันที่สิบสี่เดือนที่สองอะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องคอยมาเล่นทุกวันนะเพื่อที่จะได้ของรางวัลส่วนของที่แจกนี่เลยครับผมมาที่กิจกรรมครับ นี่กิจกรรมก็จะมีสองอันนะครับนี่ครับพร ครบรอบห้าปีนะเราก็สามารถใส่ไปได้เลยอย่างช่องแรกใช่ไหม อ่านี่เราก็เลือกชุดได้เลยครับว่าเราอยากได้อะไรนะชุดอะไรเซตไหน นี่เราสามารถใส่ได้เลยอันนี้รถนะนี่รถคลาส A ถาวรเลย เออมีรถคลาส A ถาวรด้วยถ้าอยากได้คันไหนผมแนะนำเป็น เอ่อรถมันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะอ่ะสองคันก็ได้นะสามคันก็ได้นะ อ่าก็คือ Foreign Demon กับ Red Phantom นะครับผม Vulcan ก็มันก็พอใช้ได้นะอืมสามคันนี่แหละแล้วแต่ใครจะชอบนี่ก็เลือกรถไปสัตว์เลี้ยงครับผมนี่สัตว์เลี้ยงฟรีครับไปหาซื้อกันเอ้ยไปหาแบบเอามาลงกันได้นะว่าชอบตัวไหนถนัดเล่นแบบอะไรก็สามารถเลือกได้เลยนะครับพอเราเลือกเสร็จนะครับเราก็จะได้จำนวนพรแล้วก็มาขอพรให้ได้เดี๋ยวนี้กิจกรรมห้าปีครับโอ้โหปั่นคงปั่นเค้กได้ของรางวัลด้วยนะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามีอะไรอันนี้แชร์ passcode ได้อ่าใช้ passcode ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถมาดูกันได้ว่ามีของรางวัลอะไรบ้างครบรอบห้าปีฟรีฉ่ำๆห้าร้อยแปดสิบแปด diamond และรับรถรถแข่ง A Shining Star ฟรีด้วยนะเออ โหแจ๋วมากเลยโอเคทีนี้ผมจะมาเล่นอันนี้ครับผมพอเราเล่นใช่ไหมมันน่าจะได้เหรียญอันนี้นะครับนี่เหรียญอันนี้ก็มาแบบมาแลกสัตว์เลี้ยงแลกชุดแลกของอะไรได้นะดูดิโห คือเยอะมากได้ชุดมีแหวนด้วยอ่ะโหแจ๋วเลย
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
นี่พอเราเข้ามาในโหมดนี้นะครับก็จะมีเหรียญเห็นไหมด้านหลังสีทองทองแล้วก็เหรียญ diamond ด้วยนะ แมตช์นี้ก็ต้องเก็บเหรียญนะครับใครเก็บเยอะสุดก็ชนะนะไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าแบบที่หนึ่งนะไม่จำเป็นนะพยายามเก็บเหรียญให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเก็บเหรียญได้มากแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเหรียญพวกนี้แหละไปแลกของรางวัลนะ โอเคแทบไม่ต้องกดในโตเลยก็ได้เออไม่จำเป็นเนี่ยนี่ขับธรรมดาธรรมดาไป เก็บเหรียญที่แบบแพงๆอ่ะนี่ได้ตั้งยี่สิบเหรียญธรรมดาได้สาม โอเค นี่ผมเก็บ ผมเก็บเหรียญเหรียญแพง เก็บเหรียญแพงไง แล้วโดนปาดหน้าเขก อุ้ยมีคนอ๋อ ถ้าเก็บแล้วเหรียญมันจะหายนะอ๋อโอเค เดี๋ยวผมต้องแบบ ไปก่อนไง ต้องรีบเก็บก่อน ไม่ได้อ้าวเก็บไม่โดนอีกเวรกรรม แซงครับผม แซงอะจังหวะนี้ครับ เก็บเหรียญครับเก็บให้ได้เยอะที่สุด กดในโตครับ เก็บกดในโตครับโอ้โหเลยครับผมเบรกแตะเบรกนิดนึงครับ <laughs> ชนไปเลยครับผม ชนไปอีก ชนไปอีกขโมยเหรียญโอ้โหขโมยเหรียญกันยับตอนนี้ผมสองร้อยกว่าแล้วไง สองร้อยกว่าแล้ว อุ้ยโหข้างบนนี่ไม่ได้ อ่านี่มันก็ด้านขวาบนมันก็จะนับถอยหลังใช่ไหม อ่าเราก็ได้สองร้อยกว่าเหรียญเลยนะโอเค ก็เก็บเหรียญไปเยอะๆนะครับเอาไปแลกของรางวัลกัน แล้วมาครับผมกลับมาที่เรื่องของเราต่อตึงๆ Legendary ผมสามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วไง ดูอันดับเซิร์ฟเวอร์ครับนี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อัพขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะผมก็ไปเล่นมานิดนึงนะครับก็เพิ่มแต้มมาก็ติดโผสองร้อยนะเดี๋ยวเราจะไปลงแรงอีกมาเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงใช้รถอะไรดีวันนี้ อาจจะใช้รถอะไรที่มัน ไม่ค่อยได้ขับซะหน่อยแล้วกันว่าไหม เอาเป็น Starlight ไหมเออ Starlight ดีกว่าผมไม่ค่อยได้ขับเลยนะคันนี้ไป ลุยกัน เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยครับผมด่าน Train Station โอ้โหเจอรถ class T ด้วยฮะ จะสู้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยไม่มีเสียงอ่ะโอ้โห ขออภัยด้วยผมลืมรีเกม มา snap ดิบ มาตรงนี้โอ้โหชนขอบเออเล่นกันสี่คนครับผม สี่คนแรงก็ขึ้นอยู่แล้วนะ นี่ over drift C W W ไป ตามครับมี S I S O มีรถคาทีด้วยนะ วันนี้ถ้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็อยากเล่นคันอื่นบ้างนะไม่อยากเล่นแบบคันแรงๆแบบเผื่อน้องๆเบื่อไงเบื่อรถคาทีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เล่นคันอื่นมากอะไรอ่ะและอะไรอ่ะ C W W ไปไม่เข้าแท่นอีก บูทมา ในโตยาวอ่ะโทษทีในโตยาวครับตัดในโต W C W W ไปโอ้เก็บในโตหน่อย ในโตผมยาวโทษที C W W โหรถรถคาทีมันแซงเราอะ มันแซงเราอะน้องๆ ตามทันไหมเนี่ย ซี ดับเบิล ยู มา โหไม่เข้าแท่นอีก ซี ดับเบิลยู มาผมเริ่มใช้ อี ซี ยู แล้ว Super Overdrive ซี ดับเบิลยู มาตรงนี้ปราดหน้าเคกหนึ่งทีเด้ขาทีอ่ะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เลี้ยง boost มา สวยงามแล้วตรงนี้มาแล้วกด อี ซี ยู แซงไงจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู มา โอเคเลี้ยว ซี ดับเบิลยู นำครับจังหวะนี้ฮะนำวิ่งยาวๆกดในโตไปเลยเพียวๆ แล้วมาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สวยงามในโตไม่มี แล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มา เลี้ยง boost เลี้ยง boost อ้าวเฮ้ยโอ้โห โดนแซงโค้งสุดท้ายรถมันแรงอ่ะคะทีอ่ะมันโกงอ่ะมันโกงเกิน เรามาต่อกันในด่านต่อไปครับด่าน Troy Experimental นะ ก็ Starlight ก็ใช้ดีนะด่านนี้ใช้ดีใช้ดี คือรถมันมันแบบ boost มันแรงครับ ในโตอะไรพวกนี้มันแรงนะเวลาแบบ skill มันติดอะไรเงี้ยแล้วก็ออกตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็สามารถทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้เลยเห็นไหมนี่ ผมทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้เลยนะมันก็ออกตัวไว ในโตก็ยาวแต่มันต้องเลี้ยง boost ดีๆนะเหินมาจังหวะนี้สวยงามครับจาน ซี ดับเบิลยู มาเอ้าไม่ติดเหรอทำไมความเร็วสองร้อยแปดสิบ เลี้ยง boost มาสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสวยงาม ซี ดับเบิลยู มาต่อ ตัดในโต ซี ดับเบิลยู ไป ตัดในโตมาอีก ซี ดับเบิลยู ตัดในโต ซี ดับเบิลยู วิ่งมายาวๆครับตรงนี้ทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะ โอเคเอ้ยมีคนหลุดไปหนึ่งคนแล้วอะโอ้โห แล้วมีคนตามผมอยู่สองคนแต่แบบห่างมากเลยนะ เขาน่าจะตามผมไม่ทันแล้ว ผมตึงไงอืม ขับอะไรก็ตึง คนเล่นเก่งอะไรเล่นอะไรมันก็โหด เลี้ยงบูทมาครับสี่อ้าวเด้งออกนิดนึงโทษทีอ่ะแล้วไม่เข้าทางลัดโธ่ ซี ดับเบิลยู กด อี ซี ยู ไป บอกแล้ววันนี้มาชิล ชิลมาก <laughs> ขับชิล อันนี้ยังไม่เอาจริงนะอันนี้ชิลๆนะ อืมอันนี้แค่ warm warm มือนะ ซี ดับเบิลยู ไป วิ่งยาวๆถามว่ารถ Starlight มันยังใช้ได้และดีไหมผมว่ารถ Starlight มันก็เป็นอีกคันหนึ่งที่แบบเป็นรถ meta เหมือนกันนะคือมันแรงครับผมแล้วมันก็ไปได้แบบหลายด่านมากๆอีกอันหนึ่งที่มันดีเลยก็คือ มันแบบในโตมันยาวนะมันเอามาแทนแบบ Stargazer ได้เลยนะรถคันนี้ เร็วแรงมีในโต ให้ skill ก็ติดง่ายอะไรพวกนี้เออ skill ความเร็วมันก็จะเพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะและผม Dominator ไงโอ้โห ตึงเกิน rank Legend เรามาต่อกันในด่านต่อไปโทษทีผมรีเกมมาแล้วเสียงเกมมาแล้วอุ้ยมีน้องน้อง เอฟ ซี ด้วยครับขอบคุณมากครับผม นี่ต้องปาดหน้า เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี ผมเล่นเก่งทุกคนอยู่แล้วนะผมเชื่อเลยดูผมบ่อยๆนี่เล่นเก่งแน่นอนเนี่ย โอ้ใส่เวไม่ติด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป โทษทีมี boost ขึ้นมาหนึ่งอัน เอ้ยเราตาม เอฟ ซี เราอุ้ย เอฟ ซี เราใช้รถ speed pass ด้วยเอ้ยแรงแรงโอ้โห เขาแรงอ่ะผมชนกำแพงเลยไง โอ้โหแล้วผมกดในโตเพียวยับและจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องแก้ครับ ต้องแก้มานี่เก็บในโตก็เต็มนะ แล้วมาตรงนี้โอ้โหจะทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไม่ติด มาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตามมาครับตะกี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู คือแบบสามร้อยสามสิบหกเลยนะคือ Starlight มันแรงมาก นะครับผม มาเราตามมาแล้ว เราตาม เอฟ ซี เราเราเราแซง เอฟ ซี เราไปแล้วไงจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู บังลายไปหนึ่งที ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผมวิ่งยาวๆครับ แล้วมาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โหติดไม้ติดไม้อีกแล้วมา ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นี่ข้อดีของแบบในโตไกลเลยก็คือ มันแบบนะ มันต่อให้เลยตะกี้นะครับมาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไม่ติดอีกแล้วทำไมผมทำไม่ติดวะเดี๋ยวนี้ไอ้ทางตรงตะกี้ ใส่ต้องไปซ้อมอีก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาหูในโตสวยสีรถสวย แจ่มไปเลย โอ้โห อ้าวแล้วเลี้ยงบูธยาวครับโอเคนี่ครับ ในโตมันยาวไงมันเลยเลี้ยงบูธยาวได้ <laughs> งงเลยตะกี้ มาได้ไงเลี้ยงยาวมาเลย ก็ตบ เอฟ ซี ไปหนึ่งที <laughs> เรามาต่อกันในด่านต่อไป City สิบเอ็ด โอเค เปิดปิดไฟหน่อย มาครับ City สิบเอ็ด เป็นด่านที่ผมชอบ ด่านที่ผมชอบไม่แพ้อยู่แล้วอืมด่านเนี้ย เอาพูดง่ายๆว่าเก่งแล้วกัน ถ้าชอบก็เก่งอะแหละ ไม่ก็เก่งในด่านนี้สามร้อยยี่สิบกว่าเลยอะดูดิ โหคือมันแรงมากคันนี้ แล้วผมอยากแบบได้ skin มันหลายๆสีมากเลยนะคันนี้เพราะว่า รถมันสวยนะอืมเอาจริงๆมันมีแบบ ผีเสื้อปราดหน้าเขกมาหนึ่งทีอะครับผมขอญาตแซงได้ไหมล่ะ ตาในโต ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นี่ในโตยาวเห็นไหมมันก็ได้เปรียบ ความเร็วไม่ลด แบบ average นี่สามร้อย สามร้อยตลอด <laughs> แจ่มจริงๆ Heavy ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นำครับผม นำห่างๆครับเออต่ำขอบ เลี้ยงบูธมาโอเค แล้วเลี้ยงบูธดีด้วยนะเออคันนี้ เลี้ยงบูธดีมากครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาดูระยะระยะในโตนะ เป็นไงโอ้โห ยาวๆมาเลี้ยงบูธตรงนี้อ้าว ในโตหลุดโอ้โห คือมันคล้ายๆ Stargate เลยถ้าเราไป drift อะ ถ้าเราไป drift มันก็จะหยุดนะครับอืมจะประมาณนั้นนะคล้ายๆ Stargate เลย เนี่ยถ้าเรา drift เดี๋ยวมันก็หยุดเองนะครับไม่ต้องไปตัดในโต ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาขับมันมากคันนี้ สามร้อยยี่สิบ ติด skill ผมบ้างไหมเนี่ยทำไม skill สัตว์เลี้ยงไม่ค่อยติดเลยวะ <laughs> เออติดแล้ว โอเค ซี ดับเบิลยู ดูที่เท่าไหร่โอ้สามร้อยยี่สิบห้า โหแรงมาก แรงมากเอาหลุดไปหนึ่งโอ้โห แล้วผมมาเลี้ยงบูธตรงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วครับผมชิวๆโอ้ขับมันนะรถสตาร์เกตเออต่ำกรอบ ดูดิเวลาเนี่ยขนาดพลาดหลายจุดนะ เวลายังแบบเกือบทำลายสถิติได้อ่ะโห ดีคันเนี้ยมันผมขับมันชอบมากเลยเดี๋ยวรอบหน้าขับคันไหนมาติดตามกันนะฮะ โอเคครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับการลงแรงในวันนี้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมห้าปีนะไปทำกันด้วยนะมีรถคลาส A แจกอีกคันหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็หาเหรียญมาแลกพวกนี้ด้วยนะมันก็จะได้ของรางวัลค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะและกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่มซับไปด้วยนะถ้าใครมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะและเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ